โอ้โห
โอ้โห กินเลย
อืมอ่ะตาม
อืม
อ๋อนี่ให้ป๊าเหรออ่าอือหือ อือหือ
อ่ะต่อไปมาอยู่
อืมตามมาอยู่แล้ว อือหือ พี่เล่นเกมเป็นเลยนะ
อืม
เดามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะตามป๊าป๊า อืม เดี๋ยวนี้เหรออืม
โอเค
โอ้ย ตามป๊าป๊าอ้าป๊าป๊านี้ อืมไม่มาอยู่นี้เหรอ อืม โอ้แต่ป๊าป๊าเป็นด้วยนะเนี่ย
อ่า
โอ้ ตามมายุอันนี้ต้องอันนี้ของมายุก่อนครับตามมายุก่อน วาวายุเลือกเลือกของมายุเอาใหม่หนึ่งสองอ่ะวายุเลือกของวายุเลย
โอ้โห
โอ้โหดักเป็นด้วยอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ชนะแล้ว
เอ็กเหรอ
เออ
อ่ะเอาเอาอันนี้
เอามาอยู่
อืม มาม่ามาม่าอันนี้ของมาม่าลูก
ของมาม่า อันนี้อันนี้ของมาม่า
อ่ะ
อ่ะไม่มีคนชนะ
เอาเสมอ โอเค เสมอเสมอโอ้วายุเล่นเก่งนะ ดักพี่ดักหนูนี่วายุเล่นเก่งมากวายุรู้เหรอว่าต้องลงตรงไหนอ่ะ งูนี่วายุทำเอาเสมอเลยนะเนี่ย
เกมนี้ไม่มีคนชนะเลย
เออ